พังพรเป็นนักล่าที่เฉลียวฉลาด มีความว่องไวสูง ชอบกินงูเป็นอาหาร พังพรจะหลอก และคอยจังหวะที่งูเห่าเผลอ มันจะไม่สู้ซึ่งหน้า ถ้างูเห่ายังแข็งแรงดี มันไม่ได้กลัวงูเห่า แต่มันจะหลอกล่อและรอโอกาส เมื่องูเห่าเลื้อยหนี มันจะเข้าจู่โจมทันที โดยธรรมชาติ งูจงอางจะเป็นงูที่สันโดษ อาศัยอยู่ในป่าลึก มีนิสัยดุร้าย มีลักษณะเหมือนกับงูเห่า แต่ลำตัวจะใหญ่และยาวกว่ามาก จัดได้ว่าเป็นงูพิษที่ยาวและใหญ่ที่สุดในโลก สามารถพบได้ทุกภาคของประเทศไทย ปกติจะชุกชุมมากทางภาคใต้ งูจงอาง เป็นงูที่กินงูด้วยกันเป็นอาหาร เป็นพวกงูน้ำและงูที่ไม่มีพิษทุกชนิดที่อยู่ในป่า งูเห่าตาลานหรืองูทางมะพร้าว ถึงแม้ว่าจะเป็นงูที่ไม่มีพิษ แต่ก็มีนิสัยดุ ฉกกัดศัตรูด้วยฟันอันแหลมคมขณะแผ่แผงคอเตรียมพร้อมที่จะสู้กับศัตรู ลักษณะของมันดูน่าเกรงขาม ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของมัน งูเห่าตาลานจึงถูกคัดเลือกให้มาอยู่บนเวทีแสดงโชว์ แล้วก็สร้างความหวาดเสียว และเรียกเสียงเฮจากท่านผู้ชมได้พอสมควร
น้อยนะครับ
งูปล้องทองจะมีลำตัวสีดำ คาดโดยสีเหลืองเป็นปล้อง ตัวนี้เป็นงูเห่าตาลาน
Copperhead, not
หรืองูทางมะพร้าว เป็นงูที่ไม่มีพิษ นิสัยดุ กินหนูและนกเป็นอาหาร
สองหยดนี่ตายแล้วล่ะครับ เขี้ยวมีนะ แต่ว่าสั้นนะครับ
น้ำพิษของงูเห่าจะมีสีเหลืองอ่อน งูเห่าเมื่อถูกรีดพิษแล้วก็จะสร้างพิษขึ้นมาใหม่ทันที งูหลามเป็นงูที่ไม่มีพิษ เมื่อนำมาเลี้ยงตั้งแต่อายุยังน้อยก็จะเชื่อง นำมาคล้องคอให้พวกเด็กๆและนักท่องเที่ยวถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกได้ มันเป็นการลบล้างความหวาดกลัวที่มีมาในอดีต งูหลามและงูเหลือม ความดุร้าย น่ารังเกียจ น่ากลัว ที่มาจากคำบอกเล่าในอดีต คงจะไม่มีอีกแล้ว